สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ขอให้ทุกท่านถึงซึ่งพระนิพพานนะครับ ความไม่มีความไม่รู้อย่าได้บังเกิดขึ้นตราบเข้าสู่พระนิพพานนะครับ สาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ เอามาให้พี่อ้อนแล้วเดี๋ยวพี่อ้อนเขาจะเท
เทวางไว้ใช่ไหมคะ
เข้าไปในสไตล์ ได้สวัสดี
สวัสดีครับ
รูปหล่อ
สวัสดีครับ
จานนี้เดี๋ยวอ้อนแจกให้คนที่รับผิดชอบเลยนะ
สวัสดีครับพี่
ใช่
จะได้ไม่ติด
แจกเลยให้คนรับผิดชอบ
แจกเมื่อกี้นี่หาให้อยู่ค่ะ
แจกเลยค่ะ
พร้อมผักกาด
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวใส่อันนี้พี่ดึง
คล้องไว้นะครับครับผมขอบคุณครับครับ
โอเคเดี๋ยวพี่โป่งลงเลย นิดเดียวครับ พอดีไม่ได้บอก เปลี่ยนใจ
เหรอ
อิติสุขโต
อิติสุปโต
อรหังพุทโธ
นะ
นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา
เนวา
นะมามิหัง
มามิหัง
สาธุครับ ตอนเราเอ่ยคำว่าปัทวีคงคาใครได้ยินเสียงกาบ้างครับได้ยินไหมครับ โอเคตามสูตรนะครับ เดี๋ยวพวกเรารอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งเนาะ ตั้งจิตให้ดีซ้อมไว้ไม่คุยกันแล้วนะครับ แล้วเราจะขออะไร ท่านไม่ได้จำกัดนะครับว่าขอครั้งเดียว อยากได้สิ่งใดปรารถนาสิ่งใด แต่ละท่านไม่เหมือนกัน เราค่อยๆเรียบเรียง จากมากไปหาน้อยจากที่สำคัญไปหาในสิ่งที่ไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ขอให้ทุกท่านถึงซึ่งพระนิพพานนะครับความไม่มีความไม่รู้อย่าได้บังเกิดขึ้นตราบเข้าสู่พระนิพพานนะครับสาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ ครั้งที่หก มอบให้ตัวเองนะครับ ลืมตาครับแล้วมองไปที่คำบวงสรวงเราจะได้เวลาเป็นมงคลแล้วครับขอกระเป๋าอาจารย์หน่อยครับ เดี๋ยวทุกท่านเปิดคำบูชาศาลหลักเมืองพร้อมกันนะครับ สิ่งแรกที่พวกเราจะต้องเอ่ยพร้อมกันนั่นก็คือ คำชุมนุมเทวดาเพราะทุกท่านมีเทวดาประจำตัวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จงรับเครื่องเสวย
ขอบารมีองค์หลักเมือง
และเทพเทวา ทำการสิ่งใดได้สำเร็จสมปรารถนา ทุกประการขอให้ข้าพเจ้า ตลอดจนญาติ จงแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวงปราศจากโรคาพยาธิและจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
สิทธินี้แล้วก็ร่วมพิธีบวงสรวงนี้สิ่งใดที่ขอไว้ขอให้สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สาธุครับสาธุครับ ท่านที่ ไม่มี ท่านที่ไม่มีผักกาดอยู่ในมือนะครับ โอกาสที่เราจะได้ยืนณบัดนี้ แน่นอนล่ะเราไม่รู้ว่าชาติภพไหนขอให้ทุกท่านอธิษฐานตั้งจิตแล้วยกโต๊ะขึ้นนะครับด้วยจิตนะครับไม่ต้องยกจริงนะครับ สาธุเป็นการถวายนะครับสา
ธุ
เชิญเดินเข้าไปสักการะด้านในนะครับ
ที่ประตู
เข้าประตูที่เดิมนะเข้าประตูที่เดิม พี่ต้นจำประตูได้เนาะ
ขอดูเทสไมโครโฟนแป๊บนึง
ประตูด้านนี้นะครับ ปักเลยครับ ปักแล้วเข้า ปักแล้วเข้าเลยนะครับ
แม็ก การฝากฝากกระเป๋าแม็กไปเลยนะ
จ้ะ
โอเคไหมแม็ก